ฉันจะเดินตามทางของฉันเข้าใจไหม
ฉันจะไม่ยอมให้เจ้าเดินทางที่ผิดเด็ดขาด หยุดเลยนะหยุด ปล่อยกายหยุด
พี่อย่าตามผมมานะ
เจ้าอ้วนรู้ไหมว่าศิษย์พี่ทำเพื่อศิษย์น้องนะ เราจะได้เป็นเทพอยู่บนสวรรค์เจ้าไม่อยากฝึกฝนหรือไง อย่าลืมกดติดตามได้ที่ตรงนี้เลยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ตรงนี้ และตรงนี้ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับ
ศิษย์พี่ทำไมทำรุนแรงกับฉันจัง
ก็เจ้าไม่ฟังศิษย์พี่อ่ะข้าเลยต้องสั่งสอน
ศิษย์พี่ฉันเบื่อแล้วที่ต้องเดินทางไปชมพูทวีป
ไม่มีทางในเมื่อเรามีวาสนาได้เป็นศิษย์พี่ศิษย์น้องกันแล้ว
ฉันจะเดินตามทางของฉันเข้าใจไหม
ฉันจะไม่ยอมให้เจ้าเดินทางที่ผิดเด็ดขาด
ถึงฉันจะเป็นหมูอ้วนแต่ฉันก็เป็นหมูลม ตามจับฉันให้ทันละกันตามจับฉันให้ทันละกันสิพี่
เจ้าหมูอ้วนเอ้ยคิดว่าจะหนีลิงลมอย่างเราได้เหรอ แม่ทองแม่ทอง ไปเองก็ได้วะ
ที่นี่ละมั้งที่น่าจะหลบศิษย์พี่เราได้
โอ้โห นี่แกหนีมาถึง MEGA HarborLand Seacon Bangkae เลยเหรอเนี่ย นี่แกคิดว่าสนามเด็กเล่นในร่มที่ใหญ่ติดอันดับ1 ใน 3ของโลก และคิดว่าฉันจะหาแกไม่เจอเหรอเจ้าอ้วน แกคิดผิดแล้ว แกไม่ยอมกลับไปดีๆต้องโดนฉันสั่งสอนกินสาบโป๊ยก่ายอย่างแกหลบฉันไม่พ้นหรอก แกคิดจะหนีฉันพ้นหรือไง
ศิษย์พี่ โอ้ยศิษย์พี่
หยุดนะไว้ใจมาให้ฉันตีซะดีๆ
ศิษย์พี่อย่าตามมา
นี่จะหนีฉันพ้นเหรอ
พี่อย่ามา ไอ้นะ
หยุดนะโป๊ยก่ายหยุด หยุดเลยนะหยุด โป๊ยก่ายหยุด
พี่อย่าตามผมมานะ
นะ
พี่อย่าตามผมมานะ ไปไกลดูนะพี่อย่านะ หยุด อย่าตามผมมาสิพี่อย่านะ อย่าสิพี่อย่าตามผมมา ตามผมมาแล้วสิพี่
หยุดนะโป๊ยไก่ หยุดนะ
ถ้าเราอยู่ในร่างนี้สิพี่เขาต้องจำเราได้แน่เลยต้องแปลงร่างให้กลมกลืนกับมนุษย์ใหม่ละ <laughs> แค่นี้ก็หลบสิทธิ์พี่พ้นแล้วไปดีกว่า
จิตเจ้าหมูนี่น่ะหายไปไหนแล้วเนี่ย ทำไมมีแต่คนมองเราเราแปลกตรงไหนเนี่ย อ๋อรู้แล้วแปลงร่าง โย่ โดนแน่เจ้าหมูอ้วน เจ้าอ้วนอยู่ไหน
อย่าตามมานะสิพี่ใหญ่
หยุดนะเจ้าหมูอ้วน
มาสิพี่ใหญ่จะตีให้ร่วงเลย
ถ้าแน่จริงก็เข้ามา รู้จักพี่น้อยไปซะแล้วไปหาอาจารย์กับพี่นะ
ไม่ อย่านะ มาสิพี่ใหญ่จะมานะ ฮ่าใส่ใจไหมล่ะสิทธิ์พี่ใหญ่
เอ๊ะไปไหนแล้วเนี่ยตะกี้เห็นแวบๆอยู่
น้อยเจ้าโป๊ยไก่
ไปตีซะดีๆ เจ้าหมูอ้วนเจ้าหมูอ้วนเอ้ย โดนแน่ โดนแน่เจ้าโป๊ยก่าย หยุดนะเจ้าอ้วน แรงนะ โอ้โห ของเล่นเยอะเลยอะ เจ้าหมูอ้วนนี่ก็ฉลาดเหมือนกันนะเนี่ยจะให้เรามันหลงในเครื่องเล่นแบบนี้เหรอ บอกเลยว่ายาก ว้าว เฮ้ยเราต้องตามหาเจ้าโป๊ยก่ายนี่นา โอ้ยอยู่ไหนเนี่ย จะเจอนะไอ้ตูแตเลย
เจ้าลิงนี่มันฉลาดสงสัยเราต้องหาทางอื่นละ
แล้วทำไมน้องโฟกัสไม่ไปตรงนู้น
หายไปไหนแล้วเนี่ย อยู่นู่นแน่นอน เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ยขนาดโซนเด็กยังกว้างเลย จะหาเจอไหมเนี่ย อ๋อสงสัยต้องใช้ตาไฟซะแล้ว เสียน้องเอ้ยฉันหาแกไม่ยากหรอกตาไฟของฉันกับนิสัยเจ้าชู้ของแกทีนี้แกจะหนีฉันไปไหนพ้นเจ้าศิษย์น้อง ครั้งนี้แกไม่รอดแน่เดี๋ยวโป๊ยก่าย พี่ครับผมสิพี่ ครับผม จะไปไหนเจ้าอ้วน
สิพี่
เดี๋ยวสั่งสอนขอร้องอย่า เอาสักทีไหมไม่ฟังเหรอไม่ฟังเหรอ
อย่าสิพี่อย่าตีผมอย่าขอร้องอย่านะสิพี่
เจ้าอ้วนรู้ไหมว่าศิษย์พี่ทำเพื่อศิษย์น้องนะ เราจะได้เป็นเทพอยู่บนสวรรค์เจ้าไม่อยากหลุดพ้นหรือไง
นี่เอาออกไปก่อนสิพี่เอาออกไปก่อน หลุดพ้นจากบ่วงกรรมเหรอสิพี่
ก็ใช่นะสิ
ครับสิพี่ผมยอมไปแล้วครับ
ไปแล้วเรากลับไปหาอาจารย์กัน ไป
ครับสิพี่